ล่าสุดทางด้านของเลขานาโต้นะคะก็ได้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าการเคลื่อนไหวการขยับเขยื้อนครั้งนี้ของยูเครนหน้างานกับรัสเซียในเวลานี้นะคะจะเป็นตัวช่วยในการสร้างความได้เปรียบในการเจรจานั่นเองนะคะก็บอกแล้วล่ะค่ะว่าการขยับครั้งนี้ของรัสเซียยูเครนนะคะก็เพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพแล้วก็ปิดจ็อบตามความต้องการตามคำแนะนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็ทั่วโลกนั่นเองล่ะค่ะล่าสุดสื่อ RT ก็ได้รายงานนะคะว่าทางด้านของเลขานาโต้ก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าการเคลื่อนไหวของเคียฟในครั้งนี้จะทำให้เกิดความได้เปรียบเพื่อความได้เปรียบในการเจรจาสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็แน่นอนค่ะหลายๆนักวิเคราะห์ก็มองตรงกันนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ใกล้ๆที่จะตลาดวายแล้วล่ะค่ะเป็นการสร้างความได้เปรียบให้เกิดขึ้นนะคะต่อการเจรจาทั้งทางด้านรัสเซียแล้วก็ยูเครนล่าสุดทางด้านของเมดเวเดฟนะคะมือขวาของปูตินก็ได้เสนอแนะออกมาด้วยนะคะที่จะสร้างเขตกันชนขึ้นมานะคะที่โปแลนด์นั่นเองล่ะค่ะซึ่งก็จะเข้ากับบทวิเคราะห์นะคะแล้วก็โมเดลเมื่อครั้งของเกาหลีนั่นเองนะคะที่จะมีการยอมถอยกันคนละก้าวเพื่อที่จะปิดจ็อบเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองล่ะค่ะก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะกำลังจะปิดจ็อบแล้วล่ะค่ะทางด้านของการเลือกตั้งสหรัฐนะคะหากทรัมป์ได้กลับเข้าทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งเขาเองก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญนะคะที่จะทำให้การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นไปได้ง่ายขึ้นเพราะว่าทรัมป์ตอนนี้นะคะก็คะแนนนำที่สุดในบรรดาของผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งของสหรัฐในเวลานี้แล้วก็โอกาสที่เขาจะกลับมาก็เป็นไปได้มากด้วยนะคะอีกทั้งทรัมป์กับปูตินเองทุกคนก็ทราบกันดีนะคะว่ามีความสนิทสนมกันดีค่ะเขาเองก็ชูแคมเปญนโยบายนี้ในการเลือกตั้งด้วยนะคะว่าหากเขาชนะการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงเลยละค่ะก็หลายๆชาติเองก็ร่วมหนุนนะคะล่าสุดทางด้านของฮังการีก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพื่อที่ต้องการจะให้เหตุการณ์ครั้งนี้ปิดจ็อบลงได้อย่างเร็วเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของสหรัฐเองค่ะถึงแม้ไบเดนนะคะไม่อยากจะถอยแต่ว่าเซเลนสกี้อยากจะถอยแล้วล่ะค่ะแต่ว่าด้วยความที่รีพับลิกันแล้วก็เหตุการณ์บริบทต่างๆภายในสหรัฐเองนะคะก็จำเป็นให้ทางด้านของสหรัฐแล้วก็ตะวันตกที่อ่อนแรงลงเรื่อยๆนะคะจำเป็นที่จะต้องปิดจ็อบที่ยูเครนนะคะเพื่อที่จะมีงานด่วนมากกว่านั่นก็คือจีนไต้หวันในทะเลจีนใต้นั่นเองล่ะค่ะในเวลานี้นะคะก็คาดว่าทางด้านของตะวันตกก็คงจะทำอะไรตามอำเภอใจได้ยากแล้วล่ะค่ะเพราะว่าบริบทของโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะการจัดระเบียบโลกใหม่ล้อหมุนแล้วนะคะแล้วก็เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วการที่จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจเหมือนในอดีตก็คงเป็นไปได้ยากแล้วล่ะค่ะเพราะว่ากลุ่ม Dream Team นะคะกลุ่มสมาชิกของขั้วโลกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ก็มีความเหนียวแน่นทีเดียวล่ะค่ะ
ทางด้านของคิสซินเจอร์นะคะซึ่งก็เป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของโลกนะคะก็มองไว้ค่ะว่าการเจรจาสันติภาพอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้แหละค่ะ